เขาก็ไปโพสต์ลงใน story ประมาณว่าแบบ ออกหน้ากล้องปากแจ๋วแต่พอหลังกล้องนั่งร้องไห้กลัวตัวสั่นแบบนี้ก็ไม่เอาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เหมือนเขารู้สึกภูมิใจกับการที่ได้ทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่ง
ผมยอมรับ ในสิ่งที่ผมทำร้ายเขา แต่เรื่องต่างๆนานาที่เขาบอกว่าผมเสพยาบ้าง ตบตีเขาตลอด2 ปีทุกวันให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันว่าผมทำจริงหรือเปล่านะ
บางครั้งก็บอกพ่อแม่เขาก็ไม่รับรู้แล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็ได้แต่พูดได้แต่บอก
พ่อกับแม่ผมพาเขาหนีทุกรอบจนผมเนี่ยเคยถามพ่อแม่ผมว่าสรุป ที่ผมเป็นลูกเขาหรือเปล่า ทำไมอะไรก็เข้าข้างผู้หญิงนะครับ
เดี๋ยวจะโทรให้เขาเอาของ
มึงมีไขว้กูไว้
ไม่ต้องแล้วนี่พอแล้ว
เอาเปล่าทั้งรำคาญแล้วว่ะ น้ำหอมกูเนี่ย
ก็ถ้าสถานีตำรวจก็จะเป็นในเรื่องของ ทำลายทรัพย์สิน ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นที่สน.ทุ่งมหาเมฆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทำลายร่างกาย ค่ะทำลายร่างกายมีคลิปมีหลักฐานอะไรทุกอย่าง ที่ทุ่งมหาเมฆแล้วก็โคกครามก็จะเป็นทำลายร่างกายเช่นกัน
ครับ อืม
ค่ะ
เบื้องต้นตรงนี้ตกลงค่าเสียหายกันเท่าไหร่ครับ
ก็ที่40,000ค่ะ
40,000 บาท
ใช่เพราะว่าต้องเปลี่ยนบานกระจกทั้งบ้าน
แล้วทางเขายินยอมที่จะจ่าย40,000ไหมครับ
ก็น่าจะยินยอมนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าขอเป็นหน้าที่ของตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อได้เขาได้เอ่ยขอโทษหรืออะไรไหมวันนี้
ไม่มีเอ่ยขอโทษไม่มีอะไรค่ะ
อืม
ไม่มีขอโทษไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช่
เขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่าไงบ้างครับ
ก็เนี่ยเขากำลังให้ปากคำอยู่แต่ว่าของหนูเสร็จก่อนก็เลยออกมาก่อน
อ๋อ
ไม่มีคำขอโทษค่ะไม่มีการเจรจาไม่มีคำขอโทษใด
ได้คุยกันบ้างไหมครับ
ๆไม่ได้คุยค่ะเขาบอกว่าเขาไม่คุย
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราแยกกันอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่เวลาที่เขาได้ตามเราเจอเมื่อไหร่มีโอกาสเมื่อไหร่ก็คือจะทำเราตลอดทุกครั้ง แล้วเนี่ยค่ะทุกคนที่อยู่ข้างหลังก็คือเป็นพยานได้หมดเลยว่าเขาทำเราจริง
เป็นที่สาธารณะด้วยเปล่าครับเวลาทำร้าย
ที่สาธารณะด้วยก็ทำค่ะ
อืม
แบบไปนั่งร้านดื่มไวน์นั่งร้านชิลอะไรเงี้ย
อา เขาก็ลงมือทำร้ายร่างกาย
เราก็พยายามหลีกเดินหนีเขาไม่อยากปะทะก็ดึงผมกลางร้านเลยใช่
อืม อืม
ก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบที่โดนมาตลอด ส่วนนี้ก็คือที่แบบไปโรงพยาบาลเจอเขาเขาก็มาประชิดตัวผลักหน้าอกบีบคอ ทำตลอดทุกครั้ง ตัวพ่อตัวแม่เขาเองก็รับรู้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยวันนี้ก็น่าจะมา
แล้วเหตุการณ์ตอนทำร้ายร่างกายจบยังไงครับมีคนมาช่วยห้ามหรือว่า
มีคนมาช่วยห้ามมีคนมาช่วยห้ามแล้วก็ส่วนใหญ่ก็หนี
เราหนี
มีคนมาห้ามแล้วก็หนี
อืม
บางครั้งก็บอกพ่อแม่เขาก็ไม่รับรู้แล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็ได้แต่พูดได้แต่บอก อะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเควันนี้ต้องออกมาปกป้องตัวเองละอะไรเงี้ยแต่ก็ดูเหมือนเขาก็ยังแบบไม่สำนึก
อืม
หลังจากที่ว่าหนูได้ออกข่าวไปหรืออะไรไปเขาก็ไปโพสต์ลงในสตอรี่ประมาณว่าแบบ ออกหน้ากล้องปากแจ๋วแต่ พอหลังกล้องนั่งร้องไห้กลัวตัวสั่นแบบนี้ก็ไม่เอาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เหมือนเขารู้สึกภูมิใจกับการที่ได้ทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่งอะไรประมาณนี้
ก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหานะครับที่เกิดขึ้นทางสภ.ปากเกร็ด
ครับ
โดยผมบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่หนีแล้วก็ยอมรับตามสิ่งที่ทุกคนเห็นนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปคุยกับทางรองสารวัตรแล้วนะครับ
ครับ
ก็รับทราบข้อกล่าวหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ส่วนเรื่องคดีความเนี่ย ก็ให้มันเป็นทางกฎหมายเขาจัดการนะครับ หลักๆที่ผมจะมาพูดวันนี้เนี่ยผมจะพูดสั้นๆนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ผมทำร้ายร่างกายเนี่ย ผมยอมรับ ในสิ่งที่ผมทำร้ายเขา แต่เรื่องต่างๆนานาที่เขาบอกว่าผมเสพยาบ้าง ตบตีเขาตลอด2 ปีทุกวัน หรือ ตบตีนู่นนี่นั่น ผมว่าเดี๋ยวก็ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันว่าผมทำจริงหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะก็ วันนี้ก็คือมารับทราบข้อกล่าวหาว่าผมไม่หนีก็คือบริสุทธิ์ใจครับผมโอเคครับ
ครับ ตำรวจแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับ
ก็บุกรุกยามวิกาลครับบุกรุกยามวิกาลใช่
ข้อหาเดียวเหรอครับ
ข้อหาเดียวครับเป็นข้อหาเดียวส่วนเรื่องอนาคตเรื่องคดีความก็เดี๋ยวให้ทนายผมจัดการนะครับยังไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
อืมอืม
เขารู้ดีอยู่แก่ใจว่า ทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วเรื่องผมจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ยบอกทางนักข่าวทุกช่องว่าพ่อแม่เห็นผมทำร้ายร่างกายเขาแต่เขาไม่เคยพาหนีเลยผมพูดตรงๆเลยนะตอนนั้นนักข่าวทุกคนเลยว่า พ่อกับแม่ผมพาเขาหนีทุกรอบจนผมเนี่ยเคยถามพ่อแม่ผมว่าสรุป ที่ผมเป็นลูกเขาหรือเปล่า ทำไมอะไรก็เข้าข้างผู้หญิงนะครับ
อืม
ก็ตามนั้นครับผม
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ